ขึ้นต้นคลิปวิดีโอกับวันที่น้องณลินไปให้อาหารปลากระเบนเนาะค่ะแม่บ้านก็เอาภาพมาฝากอีกครั้งเนาะค่ะเนาะบ้านยังทันได้ลงให้เพื่อนๆได้ดู บ้านก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะวันนี้ น้องณลินดีใจบางอย่างคักได้อาหารปลา ได้ให้อาหารปลากระเบนเนาะค่ะเนาะ ชอบหลายประมาณนี้ ณลินให้อาหาร ติงกะเล
There's another one right here.
ได้เลย อ๋อ look at that.
Trying to kiss you, April? It's like snuggling like a dog or something.
ออกบ้านนะคะ อืมบรรยากาศช่วงเจ็ดโมงเช้าก็จะประมาณนี้ค่ะ ท้องฟ้าจะเป็นสีส้มๆอ่อนๆเอาวันต่อมานะคะเพื่อนๆค่ะก็เตรียมตัวส่งน้องณลินขึ้น รถ หน้าปากซอยนะคะ เพราะว่ารถโรงเรียนมาจอดรอทุกๆเช้าอยู่หน้าปากซอยค่ะเนี่ย ทางขึ้นมาแล้วถึงแล้วรอรถรถโรงเรียนก็มาพอดีอะน้องณลินวิ่งขึ้น รถบัสเราก็กลับบ้านทำโน่นทำนี่รอน้องณลินเพราะว่าน้องณลินมีเรียนครึ่งวันนะคะวันนี้ รอกินต้มมาม่าว่าซั่นแม่หนูอยากกินต้มมาม่าอาหารเที่ยงเด้อว่าซั่นนะณลินขึ้นรถ โรงเรียนเรียบร้อยค่ะทุกๆเช้าของแปดโมงสิบห้านาทีรถเพิ่นก็จะมาจอดตรงนี้ตรงเวลาเป๊ง เลทมั่งช้ามั่งก็แล้วแต่วันค่ะ หิมะก็ยังขาวโพลนอยู่แต่ว่าวันนี้อากาศ มีแสงตะวันค่ะ ไปแล้วแม่บ้านก็กลับบ้านทำโน่นทำนี่รอน้องณลินเลิกเรียนมาเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะเล่นคนเดียวก็เป็น อ่านกับ ของเล่นของโปรดเพิ่นเนี่ยค่ะ ของเล่นของโปรดเพิ่น ลิง ลิง ส่งณลินไปโรงเรียนตะกี้เนาะค่ะ รอพี่สาวเลิกเรียนมาวันนี้ณลินมีเรียนครึ่งวันนะคะเพื่อนๆค่ะมีเรียนครึ่งวันกลับมาหนูขอกินต้มมาม่านะมามีว่าซั่น ตอนเที่ยงกลับมากินข้าวอยู่บ้านเพราะว่ามีเรียนครึ่งวันออเดอร์มาม่าค่ะ บ่ได้กิน อาทิตย์หนึ่งกินอาทิตย์เว้นอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งเนาะต้มมาม่าเพิ่นน่ะน้องหมาก็เล่นรอเอื้อยมีเรียนครึ่งวันวันนี้กลับมาก็ชวนพ่อ ทำความสะอาดบ้านหนูแฮมสเตอร์ค่ะวันนี้ได้เวลาเปลี่ยนเนี่ยแหละค่ะ เปลี่ยน ไอ้อิหยังละขาวๆอยู่ข้างในน่ะล้างทำความสะอาดค่ะน้องหมากันเนี่ยค่ะพ่อบ้านก็เข้าออฟฟิศทำงานล่ะค่ะโน่นออฟฟิศก็อยู่ในบ้านอีกห้องหนึ่งตรงโน้นล่ะค่ะออฟฟิศพ่อบ้านเนาะค่ะเนาะ อยู่อีกหน้าบ้านห้องหนึ่งอยู่โน่นๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะเที่ยงแล้วค่ะน้องณลินจะมาแล้วเดี๋ยวน้องณลินจะทำความสะอาด บ้านหนูแฮมสเตอร์กับพ่อเลยค่ะวันนี้นี่ได้เวลาล้างแล้ว อาหารเที่ยงอาหารเที่ยงให้น้องณลินค่ะต้มมาม่า ต้มมาม่า นานๆทีอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะ ใส่กุ้งสามตัวนะคะบ่มีเนื้อก็เอากุ้งใส่แทนค่ะ อาทิตย์ละครั้งไม่เป็นไร เรียบร้อยค่ะเสิร์ฟได้ค่ะร้อนๆเลยกุ้งสุกแล้ว กุ้งสุกพอดีค่ะ สะอาดบ้านหนูแฮมสเตอร์ กีวี กี วี
It's a it's a hamster.
อ่า น้องณลินกับโม กับเพื่อนรัก
No, I thought you probably didn't. Come here. Okay, you don't want this. How come it's just a brick of bedding?
And it's compressed, so it takes up less space for shipping and storage.
Why do you wear?
Good job, dear.
Uh, don't, yeah, try not to dump it upside down on the floor.
Where should I put it?
Put it in the garbage bin.
อืมบ้านใหม่สะอาดหอมกว่าเดิมแม่นบ่กีวี
Kiwi. What are you doing? Oh, she wants to create a burrow.
Mm-hmm.
Okay.
I put her old box back.
บรรยากาศที่หนาวเย็น หิมะบนหลังคาเรือนละลายค่ะ แสงตะวัน ดูค่ะ แต่อากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ้าแต่ว่ามีแดดค่ะวันนี้ หิมะไม่ตกดิน ดูดูตะวันตกดินแบบสวยงามเลยทีเดียวเพื่อนๆค่ะแสงตะวันกับหิมะดูสวยงามเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ